แตกแล้วขอบคุณมาลัยปิดวง หนึ่งแสนบาทจากมามีนะคะอ้าวเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกสาวดาวรุ่งพี่น้องน้องป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงแต่ว่าก่อนสิไปหนามาล้างกะสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็มื้อนี้พิเศษสุดพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงมื้อนี้แอดมินหน่อยมาผู้เดียวพี่น้องมาผู้เดียวพญาคำผานเล่าติดธุระอยู่ก็เลยได้มาเว้ามาจากกับ เอฟ ซี แฟนคลับผู้เดียวก่อนเนาะพี่น้องเนาะเกิดอีหยังขึ้นสำหรับป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงพี่น้องล่าสุดน้องได้ออกมาโพสต์จังซี่ขอบพระคุณมาลัยปิดวง หนึ่งแสนบาทจากมามีนะคะเพิ่นว่าขอบพระคุณพลัง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิง เอฟ ซี ป๋อมแปมกลุ่มบ้านฮัก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ศิลปินในวงทุกท่านที่ซอยดันผู้ชมให้ถึง หนึ่งพัน คนดูเพื่อหนูจะได้รับ หนึ่งแสน บาทจากมามีเพิ่นว่าขอบคุณพี่หมอนอิงแม่บีพี่มาเดียวพอนนท์ที่ซอยแช่ไหลและก็มาซอยเว้ากับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะอบอุ่นที่สุดบ้านหลังนี้เนี่ยสุดยอดพี่น้องขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชและก็ทีมผู้บริหารที่ให้ลูกได้มีที่ยืนมีที่มีที่ทำงานในทุกๆวันนะคะอ้าวสำหรับผู้ใดที่ติดตามนางเอกป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงกสิฮู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าช่วงนี้น้องมีปัญหาเรื่องของเสียงบ่สามารถที่สิใส่เสียงได้ก็เลยบ่ได้มีการร้องเพลงเฮาก็สิบ่ได้ยินน้องป๋อมแปมเพิ่นร้องเพลงในช่วงนี้แต่ว่าน้องกับมากับวงคือเก่าพี่น้องแต่ว่าไม่ขอรับค่าตัวก็มาอ่ามาฟ้อนให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหายความคิดถึงคลายความคิดถึงว่าสั่นเถาะสำหรับป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงก็ถือว่าใจสู้อีหลีพี่น้องแล้วเป็นจังใดบรรยากาศในไลฟ์สดบ่ว่าสิเป็นพอนนท์แม่บีอ่าผู้จัดการมาเดียวพี่หมอนอิงแอดมินมหาบ่มคืนที่เฮาได้เบิ่งในไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะพากันมาเว้ากับ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วบ่พอพี่น้องยังมีการพากันแชร์ไลฟ์นี้ออกไปเพื่อที่สิอ่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เข้ามาเบิ่งหลายๆพี่น้องมามีเพิ่นว่าจังใดถ้าผู้ชมครบ หนึ่งพัน คนดูเพิ่นสิให้ หนึ่งแสน คะแนนสำหรับลูกสาวหลาคนนี้พี่น้องแล้ววินาทีที่ว่าครบ หนึ่งพัน คนดูโอ้โหเรียกว่าบรรยากาศนี่โอ้เห็นน้องแล้วก็น้ำตาไหลพี่น้องสำหรับป๋อมแปมอธิพรเพชรบ้านแพงคือว่านางก็สิดีใจแห้งแต่ว่าบ่สามารถที่สิเว้าออกมาเป็นคำเว้าได้เนื่องจากว่านี่ล่ะบ่สามารถใส่เสียงได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ความพยายามของป๋อมแปมอธิพรเพชรบ้านแพงพี่น้องถึงแม้ว่าสิบ่สามารถเว้าได้แต่ว่าน้องก็ได้มีการเขียนใส่ในกระดาษขอบคุณมามีขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเฮาเห็นบรรยากาศแล้วบ่ว่าพี่หมอนอิงจังสีเพิ่นก็ซอยดันเต็มที่สำหรับน้องสาวหลาคนนี้ มีการท่องคาถาอุ๋งอิงคาถาอุ๋งอิงกับมาในไลฟ์สดพี่น้อง เห็นแล้วกะอบอุ่นแทนนี่แหละคือว่าซอยกันอีหลีเป็นครอบครัวเดียวกันอบอุ่นใจอีหลีสำหรับครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ถ้าสิเว้าไปแล้วสำหรับน้องป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นศิลปินที่เพิ่งสิมาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้แค่หนึ่งฤดูกาลก็คือช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมานี่แหละพี่น้องแต่ว่าด้วยที่ว่าน้องเป็นคนน่ารักบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่าของน้องที่ติดตามมาจากวงเก่าหรือว่าเป็น เอฟ ซี ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงความน่ารักของป๋อมแปมอธิพรความบ่ถือเนื้อถือโตถ้าเฮาไปเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดที่ไปตั้งแต่เว้นพี่น้องสิเห็นเลยป๋อมแปมอธิพรเพชรบ้านแพง ไม่มีความถือเนื้อถือตัวบ่ได้ว่าเจ้าของเป็นนางเอกหรือว่าเป็นศูนย์หน้าศูนย์กลางศูนย์หลังอีหยังก็แล้วแต่เฮาสิเห็นป๋อมแปมอธิพรใส่กางเกงยีนนี่ล่ะพี่น้องเดินถือกล้องไปถ่ายกับ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ด้านหน้าเวทีบางเทื่อพี่น้องยังมีการเห็นน้องไปกินข้าวกับ เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีถือว่านี่ล่ะเป็นหยังจังได้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเต็มๆสำหรับป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงแล้วล่าสุดบ่เท่านั้นพี่น้องสำหรับป๋อมแปมอติพรเมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมาเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์มาลัยเพิ่มเติมพี่น้องขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแม่เพนชลบุรีนะคะอ่าขอบคุณมาลัยจากพี่ทอมมี่อ้ายหักนะคะขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพ่อแจ็คโคราชพ่อหักอ่าขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพี่ปิติพลพี่ชายเพิ่นว่าขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพี่พงพักนะคะอ่าแล้วก็มาลัยน้ำใจจากพี่เอกณรงค์จากคุณแม่สมปองจากไลฟ์สด YouTube นะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะรักและเคารพทุกท่านนะคะอันนี้ก็คือเป็นโพสต์ล่าสุดของป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงอ้าวสำหรับแอดมินหน่อยก็ขอให้น้องป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงหายเร็วๆกลับมาใส่เสียงใดเป็นปกติเร็วๆพี่น้องเชื่อว่าน้องก็สิคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่คือกันเนาะพี่น้องเนาะคือจังที่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่คิดฮอดอ่าคิดถึงป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้องถือว่าสุดยอดอีหลีแนวใดพี่น้องนั่นก็คือถึงแม้ว่าป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงสิบ่สามารถใส่เสียงได้แต่ว่าในไลฟ์สดมีคนเข้าไปดูถึงพันกว่าคน หนึ่งพัน คนดูป๋อมแปมได้ หนึ่งแสน คะแนนเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า หนึ่งแสน บาทเนี่ยซึ่งหลังจากที่น้องได้ออกมาโพสต์เนาะพี่น้องเนาะก็มี เอฟ ซี แฟนคลับนี่ล่ะเข้าไปแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากพี่น้องอ่าบางคนก็บอกว่ายินดีด้วยจ้าปอปอเพิ่นว่าขอแสดงความยินดีกับมาลัยลูกสาวอันนี้ก็คือเป็นมาลัยมือปิดวงเนาะพี่น้องเนาะยินดีน้ำน้องสาวหลาจ้าน้องป๋อมแปมทำดีต่อไปนะเพิ่นว่าดีแล้วที่น้องพูดถึงทุกๆคนน่ารักมากมายคนพูดดีย่อมได้สิ่งดีๆตอบแทนเพิ่นว่าซั่นอ้าว นั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าถึงแม้ว่าจะมาขึ้นกับวงสาวน้อยบ่ทันได้โดน แต่ว่าก็ได้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยไปเต็มๆสำหรับน้องป๋อมแป๋มอติพรเพชรบ้านแพงอ้าวก็ดีใจนำช่วงนี้เฮาก็สิเห็นอ่าบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปินแต่ละท่านเนาะพี่น้องเนาะก็เริ่มมีการโอนมาลัยน้ำใจวันปิดฤดูกาลมาให้กับศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบแล้วพี่น้องเห็นหลายๆคน ตอนนี้เริ่มมีการทยอยออกมาโพสต์ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็ถือว่าสุดฮอตสุดปังอีหลีสำหรับฤดูกาลนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ดีใจนำผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ดีใจนำศิลปินในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สู้ผู้สู้คน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวเนาะพี่น้องเนาะที่เฮานำมาฝากมาตอนพี่น้อง แล้วเป็นจังไดเมื่อคืนนี้บรรยากาศพี่น้องทางด้านของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านหมี่ลพบุรีบ่เมื่อคืนเรียกว่าเป็นไปตามคาดพี่น้องคนอะหยะคือเก่าบรรยากาศกะโอ้โห เห็นแล้วกะดีใจนะ คนหลายคนไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายอีหลีอ้าวแล้วเพิ่มเติมจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าล่าสุดทางด้านของผู้บริหารหนุ่มโจยมนินทร์นาวงศานี่แหละพี่น้องเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์แล้วเนาะพี่น้องเนาะฤกษ์งามยามดีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องค่ายออพี่น้อง วันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ เปิดกล้องก็คือวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับก็รอติดตามและก็ให้กำลังใจหลายๆสำหรับหนังเรื่องแรกที่อำนวยการผลิตโดยบอสโจโจยมนินทร์นามวงศาเนาะพี่น้องเนาะค่ายออกแค่ฟังชื่อเรื่องก็อยากติดตามแล้วพี่น้องอ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวข่าวที่แอดมินหน่อยได้นำมาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ